ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Gear Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในกลุ่มรถใช้งานและรถไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ นั่นคือ Ford Ranger รุ่นล่าสุดรถกระบะที่ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะสำหรับบรรทุกของ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัยและดีไซน์ที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับอย่างชัดเจน Ford Ranger ใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและการใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ทำให้การขับขี่ราบรื่น ปลอดภัยและน่าตื่นเต้นมากขึ้นวันนี้เราจะพาคุณไปดูตั้งแต่ช่วงแนะนำ แนวคิดการออกแบบภายนอกช่วงภายในห้องโดยสารความรู้สึกในการขับขี่และช่วงท้ายของวิดีโอเราจะพูดถึงราคาและความคุ้มค่าที่หลายคนกำลังสงสัยกันอยู่ Ford Ranger ใหม่มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง ตั้งแต่ไฟหน้าแบบใหม่ที่ใช้เส้นสายเลดที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะระดับพรีเมียมในตลาดโลก กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ถูกดีไซน์ให้ดูหนักแน่นและมั่นคง ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความแข็งแกร่งในสไตล์อเมริกันอย่างลงตัว ตัวถังภายนอกถูกปรับสัดส่วนให้ดูกว้างและมั่นคงมากขึ้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายด้านข้างของตัวรถทำให้ Ranger ดูดุดันแต่ยังคงคมชัดและทันสมัยช่วยให้รถดูมีมิติและเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความลงตัวของล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายเลดแบบตั้งและกันชนท้ายที่ปรับใหม่ให้ใช้งานสะดวกขึ้นทำให้ Ranger มีความสมบูรณ์แบบทั้งการใช้งานและภาพลักษณ์ โดยเฉพาะรุ่นกลางและรุ่นสูงซึ่งเน้นความพรีเมียมและรายละเอียดที่ทำให้รู้สึกเหนือระดับ เมื่อเข้าไปภายใน Ford Ranger ใหม่ความรู้สึกแรกคือความกว้างและความทันสมัยที่ไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ทั้งการเลือกใช้วัสดุแบบ Soft Touch พื้นผิวแบบหนังที่สัมผัสนุ่มและการจัดวางที่เน้นความสะดวกสบายเป็นศูนย์กลาง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เป็นไฮไลท์สำคัญ นำเสนอระบบ Infotainment รุ่นใหม่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย และตอบสนองรวดเร็วเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี เพิ่มความสบายทั้งระยะใกล้และระยะไกล ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น วัสดุตกแต่งแบบเมทัลลิกและไฟ ambient light เพิ่มความรู้สึกทันสมัยและหรูหราทำให้ภายในของ Ranger แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน Ford Ranger ใหม่ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่เก็บของและประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ช่องเก็บของขนาดใหญ่พื้นที่วางของตรงกลางการออกแบบพนักเท้าที่สามารถใช้เป็นที่เก็บของได้ และแผงประตูที่สามารถวางขวดน้ำขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย เทคโนโลยีภายในก็จัดเต็มด้วยกล้องมุมมองรอบคัน ระบบความปลอดภัยเชิงรุกที่ช่วยลดความเสี่ยงบนท้องถนน เช่นระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยตลอดการเดินทาง การให้ความสำคัญกับทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยทำให้ Ranger เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ให้มากว่าการใช้งานทั่วไป ในด้านสมรรถนะ Ford Ranger ใหม่ปล่อยพลังได้อย่างมั่นใจจากเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ตอบสนองเร็วขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีแรงบิดสูงขึ้นเหมาะกับทั้งงานหนักและการขับขี่ในเมือง ช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้รองรับถนนทุกรูปแบบ โดยเฉพาะบนถนนขรุขระหรือทางลูกรังที่ Ranger ให้ความมั่นคงและความสบายมากขึ้น การขับขี่บนความเร็วสูงให้ความรู้สึกหนักแน่น ไม่โคลงและตอบสนองตามต้องการระบบพวงมาลัยที่แม่นยำช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับในพื้นที่แคบหรือบนถนนโล่ง Ranger ใหม่ยังมาพร้อมตัวเลือกโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่นโหมดประหยัดโหมดปกติและโหมดออฟโรดช่วยให้รถปรับตัวเข้ากับสภาพถนนได้อย่างเหมาะสม ยิ่งทำให้ประสบการณ์ขับขี่สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกขั้น หลังจากที่เราดูทั้งภายนอกภายในและสมรรถนะไปแล้วหลายคนคงสงสัยเกี่ยวกับราคา Ford Ranger ใหม่แต่ละรุ่นออกแบบมาให้รองรับผู้ใช้งานหลายกลุ่ม ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เหมาะสำหรับงานทั่วไป ไปจนถึงรุ่นสูงสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราและเทคโนโลยีครบครัน ราคาในตลาดเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ให้ความเหนือระดับทั้งดีไซน์ ความปลอดภัยและสมรรถนะโดยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถือว่าเป็นรถกระบะที่คุ้มค่ามาก ทั้งในด้านเทคโนโลยีคุณภาพงานประกอบความทนทานและภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ Ford Ranger ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับการทำงานแต่ยังเป็นยานพาหนะที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับ ขับสนุกใช้งานสะดวกและให้ความมั่นใจทุกเส้นทาง Ford Ranger รุ่นล่าสุดจึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการความแข็งแรงสำหรับงานหนัก และผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีสไตล์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการผสานกันระหว่างดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่มั่นคง Ranger ใหม่ได้ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง และยังคงทำให้ผู้ขับรู้สึกว่าทุกครั้งที่ขึ้นหลังพวงมาลัยคือประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความพิเศษ